สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมีนประจำวันที่ แปดถึงสิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ หากใครอยู่ที่ราศีมีนนะคะ ก็อาจจะเป็นสัปดาห์เกิดของคุณได้นะคะ ก็เหมาะกับการเข้าวัดทำบุญนะคะ เพื่อเพิ่ม ในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จความราบรื่นให้กับชีวิตนะคะ และอนาคตต่อไปข้างหน้านะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เหมาะกับการงานท่านที่ทำงานประจำนะคะ ผู้พิพากษาทหารตำรวจ หรือใครที่เป็นนักบริหาร หรือว่ามีกิจการส่วนตัวนะคะ มีโอกาสที่จะดำเนินไปอย่างมั่นคง แล้วก็มีธุรกิจที่ได้ขยับขยายหรือมีออเดอร์นะคะ มีลูกค้า มีเรื่องของการเงินเข้ามาเพิ่มขึ้นนะคะ ใครที่เรียนอยู่ก็ถือว่าเป็นช่วงที่สมองปลอดโปร่งนะคะ สามารถเรียนรู้ได้เร็ว หรือว่าใครสนใจเรื่องเรียนต่อสัปดาห์นี้ก็เหมาะมากนะคะ เรื่องของการงานนะคะ ใครที่ทำงานประจำใช้สมองนะคะ ช่วงนี้ก็จะยิ่งพัฒนาต่อยอดไปได้ดีนะคะ เป็นช่วงที่ชาวมีนจะใช้สติปัญญาแก้ปัญหาได้ดีเป็นพิเศษนะคะ เรื่องของการเงินนะคะ ไม่หวือหวามากนัก แต่ก็ถือว่าไม่ได้ลำบากเดือดร้อนนะคะ ก็ถือว่าถ้าช่วงนี้ต้องลงทุนหนักๆ หรือว่ามีการเก็งกำไรนะคะ ก็พยายามดูให้รอบคอบนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงเรื่องของการพนันนะคะเรื่องของสุขภาพนะคะ โดยรวมแข็งแรงดีนะคะ ไม่มีเรื่องให้เจ็บปวดนะคะ หรือว่ามีอุบัติเหตุใดๆนะคะ เป็นช่วงที่ให้ระวังเรื่องของความไว้ใจ เรื่องถูกหลอกถูกโกงมากกว่านะคะ คนโสดนะคะ มีโอกาสที่จะมีเพศตรงข้ามเข้ามา สนใจแอบปลื้มแอบชอบชาวมีนได้ง่ายนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์ดึงดูดนะคะ รวมทางเพศเดียวกันด้วยนะคะส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็จะมีการแบ่งเวลาให้กันมากขึ้นนะคะ มีความเห็นอกเห็นใจ ไม่ว่าจะขออะไรก็จะราบรื่นนะคะ แล้วก็อาจจะมีของขวัญของฝากให้ระหว่างการรวมทั้งคนในครอบครัวด้วยค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิงคุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ